สวัสดีครับผม การเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติตามหานกสวยๆของพวกเรา ก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ โดยครั้งนี้เราก็จะไปกางเต็นท์นอนกันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงก์มีพื้นที่ครอบคลุมจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดนครสวรรค์ มีเนื้อที่ประมาณ 894 ตารางกิโลเมตร เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 55 ของประเทศไทย เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่วงก์ อันเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสแกกรังครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงด่านเก็บค่าบริการนะครับ เราก็จอดรถนะครับ แล้วก็ลงไปจ่ายค่าบริการคนละ 40 บาทนะครับ ค่ายานพาหนะ 30 บาท ค่าประกัน 10 บาทนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เดินทางต่อไปยังที่ทำการอุทยานอีกประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับเข้าไปที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ เพื่อจะไปติดต่อขอกางเต็นท์ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ต้องจ่ายค่าค้างแรมนะครับ คนละ 30 บาทนะครับ แล้วก็ไปเลือกกางเต็นท์ที่หลังที่ทำการได้เลยครับผม เมื่อเราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ เราก็ทำการกางเต็นท์กันแบบรวดเร็วเหมือนเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้นะครับเราก็ใช้เต็นท์ Vidalido Instant XL ของเราเช่นเคยครับ ก็เป็นเต็นท์ที่เราชอบและติดใจประทับใจมากครับ ก็จะใช้เต็นท์นี้เป็นประจำนะครับช่วงนี้ครับครับในระหว่างที่เรากำลังกางเต็นท์อยู่นะครับ ก็มีกวางครับตัวนึงครับออกมาหากินที่ลานกางเต็นท์นะครับ น้องกวางตัวนี้ครับเขาชื่อว่าน้องคลองขลุงนะครับ
นี่เลยครับลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับผมวันนี้เราได้เจอกวางกันด้วยครับผมดีใจมากครับได้เจอกวางนะครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับที่ได้เจอกวางครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายนกกันด้านบนช่องเย็นแล้วครับผมโอเคครับผมเหมือนเขาใหญ่เหมือนกันครับผมแต่ตัวนี้สวยมากครับผมน่าจะเป็นกวางหนุ่มอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ยาวมากครับ
เมื่อเรากางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รีบเดินทางตรงไปยังช่องเย็นกันเลยครับผม เพื่อจุดหมายการถ่ายนกของเรานะครับ ครั้งนี้นะครับเราก็จะไปตามหานกเงือกคอแดงกันที่บริเวณช่องเย็นครับผม โดยระยะทางครับจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงก์นะครับ ไปช่องเย็นนะครับก็ประมาณ 28 กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับผม แต่เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ระหว่างทางเราก็จะถ่ายพวกนกพวกสัตว์ป่าตามข้างทางไปด้วยนะครับ เราเดินทางมาถึงช่องเย็นนะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือสำรวจนกต่างๆครับ แล้วก็ รับประทานอาหารกลางวันกันเลยครับผม เพื่อจะได้มีพลังครับ เตรียมตัว หานกแล้วก็เฝ้าดูนกว่าจะบินผ่านมายังช่องเย็นหรือไม่นะครับ
ในบริเวณช่องเย็นนี้นะครับ เราควรเตรียมยากันแมลงมาครับ เช่นกย15หรือว่าซอฟเฟลนะครับ เพื่อป้องกันตัวคุ้นนะครับ เขาจะกัดเราเจ็บๆนะครับ และใครแพ้ก็จะเป็นแผลไปนานนะครับผม
ครับสำหรับที่ช่องเย็นนี้นะครับ ก็จะเป็น พิกัดสุดท้ายนะครับของถนนคลองลานอุ้มผางนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ชื่อดังของอุทยานนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีอากาศหนาวเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ เพราะอยู่บริเวณช่องเขาครับทำให้มีลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลานะครับ เลยเป็นที่มาของคำว่าช่องเย็นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ช่องเย็นนะครับก็จะเป็น แหล่งดูนกที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็จะสามารถชมนกเงือกคอแดงได้ทุกปีนะครับผม คนที่ชอบถ่ายนกครับมักจะมาที่นี่นะครับ แล้วก็ คนที่ชอบกางเต็นท์ครับก็จะมากางเต็นท์นอนพักผ่อนกันที่นี่เหมือนกันครับ
ครับสำหรับนกตัวแรกที่เราได้ถ่ายที่ช่องเย็นนี้นะครับ เขาคือนกกินปีกล้วยลายนะครับ เขาก็จะบินไปบินมาแล้วก็มาเกาะตามปีกล้วยนะครับ ตามต้นไม้นะครับ ส่งเสียงร้องให้เรานะครับ ก็เป็นนกที่เท่อีกตัวนึงครับ เราก็ชอบตัวนี้เช่นกันครับ เราได้ยินเสียงนกเงือกคอแดงนะครับ ร้องอยู่บริเวณยอดเขานะครับ แต่เราหาตัวไม่พบนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงกว่านะครับ เราก็นั่งเฝ้ารอเฝ้าคอยเจ้านกเงือกคอแดงอยู่นานนะครับ จนเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับ เจ้านกเงือกคอแดงนะครับ ก็โผล่ลงมา บินลงมานะครับ พุ่งลงไปยังช่องเขานะครับ เราก็รีบคว้ากล้องมาถ่ายแบบไม่ทันนะครับ โฟกัสได้ตัวเดียวได้ตัวเมียมานะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่สามารถถ่ายได้นะครับถือว่าเป็นนกที่ทำให้เราประทับใจครับ จากนั้นถึงช่วงเย็นนะครับ นกก็ไม่มานะครับ เรากลับมาที่ลานกางเต็นท์นะครับ เราก็จะพบกับเจ้านกขุนแผนนะครับ เขาก็จะเป็นนกเชื่องๆประจำลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่วงก์เลยครับ เราเดินเล่นถ่ายนกตามลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เตรียมตัวกินอาหารเย็นกันหน้าเต็นท์นะครับผมแล้วก็นั่งชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อากาศที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบายนะครับ ประมาณ 20 กว่าองศานะครับ ก็เป็นการพักผ่อนที่ดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวไปอาบน้ำเพื่อจะเข้านอนกันแล้วครับ
ในตอนหัวค่ำนะครับ ตอนที่เราจะเข้านอนนะครับ เราออกมานอกเต็นท์นะครับ ก็เห็นดาวเต็มท้องฟ้านะครับ เราเลยลองถ่ายทางช้างเผือกดูนะครับ ปรากฏว่าก็ยังพอเห็นทางช้างเผือกนะครับ ถือว่าเป็นภาพที่เราประทับใจครับ ที่ได้เห็นทางช้างเผือกในอุทยานที่มีแสงจ้าๆแบบนี้นะครับ ชอบมากครับการถ่ายดาวนะครับ เราก็ราตรีสวัสดิ์ของค่ำคืนนี้กันไปเลยครับ พบกันตอนเช้าวันพรุ่งนี้ครับผม อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่อันสดใสนะครับ เราตื่นแต่เช้ารีบเดินทางไปยังช่องเย็นนะครับ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปนะครับ เราก็ได้พบกับนกเขาเขียวนะครับ ตามเส้นทางนะครับ ถือว่าเราได้พบเจ้านกเขาเขียวนี่หลายตัวมากนะครับผมตามเส้นทางนะครับ เราได้เจอสัตว์ป่าต่างๆครับ แต่ถ่ายไม่ทันนะครับผม เราถ่ายทันมาเฉพาะ นกเขาเขียวแล้วก็ไก่ป่านะครับผม แล้วก็นกต่างๆ ตามต้นไม้นะครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ ตามเส้นทางทำให้เราดีใจครับที่ได้เจอสัตว์ป่าครับ ตัวต่อมาที่เราเจอนะครับก็คือนก จาบคาขาวน้ำเงินนะครับผมก็ เขาก็จะอยู่กันหลายตัวนะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจครับที่เรามาช่องเย็นก็จะเจอเขาตัวนี้นะครับ แล้วก็นกอีกชนิดนะครับก็คือนกมูมนะครับ ก็เป็นนกใหญ่ๆนะครับเหมือนนกพิราบนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่องนะครับ ในบริเวณช่องเย็นนะครับ เราก็ได้เจอกับฝูงนกแว่นตาขาวนะครับมาหากินลูกไม้นะครับ ก็เป็นนกที่น่ารักน่ารักที่เราชอบนะครับ นกเหยี่ยวรุ้งนะครับ ก็อยู่ตามเส้นทางที่เราเดินทางมานะครับผม ครับสำหรับ คลิปเที่ยวช่องเย็นตามหานกเงือกคอแดงของเรานะครับ ในวันที่2นี้นะครับ เราไม่ได้เจอนกเงือกคอแดงนะครับ ก็เราก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม